ฮาย สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นขวัญจะมาพูดเรื่องยาจิตเวชโรคซึมเศร้าเนาะ มิ้น มิ้นเนี่ย เป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรัง แล้วก็เป็นย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็แพนิคด้วย อันนี้ยาของมิ้นนะคะ ก็จะเยอะหน่อย วันนี้มีข้อมูลของตัวยามา ให้ฟังกัน อยากจะบอกว่ายาพวกนี้ไม่สามารถที่จะซื้อเองได้ ต้องให้ คุณหมอเนี่ย จ่ายยาให้เราเนาะ อ่ะ ตัวแรกก็คือ ริสเพอริโดน เนาะ ริสเพอริโดน เนี่ย เป็นยาที่รักษาการทางจิตที่แบบว่าทำให้แบบ เอ้ย เรา จิตตก เราแบบว่าเป็นโรคไบโพล่าหรือ ออทิซึมอ่ะ ถ้าเกิดว่ายาเนี่ยจะกินได้ตั้งแต่อายุ หก ปีถึง สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ต่อไปเป็นยาไตรเฮกซิเนฟิดิล ในยาตัวนี้เนี่ยเป็นโรคพาร์กินสัน รักษาแบบ อาการข้างเคียงที่ เกิดจากยาตัวใดตัวหนึ่ง เพราะมิ้นเนี่ย พอแพนิคแล้วมือมันสั่นเนาะ มือมันสั่นมันสั่นแบบ สั่นเลยอะ ตัวต่อไปเป็นโพพาโนลอน เป็นยา beta blocker เนาะ ที่แบบว่า แบบ อาการสั่นของหน้าอกแบบใจสั่นอะไรพวกนี้แบบว่าเวลาแพนิคปุ๊บ ใจมันจะสั่นด้วยมือสั่นด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ บางทีมีอาการปวดหัวไปด้วยร่วมด้วย ต่อไปนะคะเป็นเซอร์ทราลีนเนี่ย อันเนี้ยเป็นยาต้านเศร้า สำหรับคนที่เป็นซึมเศร้าเลย แล้วก็ แบบว่า อ่า พวกรักษาพวกโรค ยับคิดยับทำหรือ โอ ซี ดี ก็เช่นกัน แล้วก็แบบอาการตื่นตระหนกแพนิคอะ อืม ต่อไปนะคะเป็นตัวสุดท้ายไดอะซีแพมเป็นยาที่เกี่ยวกับ โรคที่นอนไม่หลับเนาะ ก็ จะ ช่วยทำให้แบบว่า เอ้ย รู้สึกผ่อนคลายแบบในตอนกลางคืนจะได้นอนหลับเนาะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจว่ายาตัวไหนเป็นยังไงเดี๋ยวจะ แปะ ชนิดยาไว้ให้ แล้วก็แบบว่าลองดูว่า เออ อ่านแล้วเข้าใจไหมนะคะ มิ้นฝากด้วยนะ มิ้นขอจบการรีวิวยาของมิ้นเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย